โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำนะฮะ แล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการนะฮะ จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ น้ำไหลเข้าแทงค์หม้อน้ำช้านะฮะ ปัญหาน้ำไหลเข้าแทงค์หม้อน้ำช้าเกิดจากอะไร คลิปนี้จะมีคำตอบให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ โอเค สมมุตินะฮะ ปัญหาก็คือเราใช้ห้องน้ำเสร็จ คนต่อมาจะใช้งานต่อผ่านไป 5 นาที 10 นาทีนะฮะ น้ำมันก็ยังไม่เต็มแทงค์หม้อน้ำนะฮะ ค่อยๆ จืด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 อยู่อย่างนั้นนะฮะ ปัญหาเกิดจากนี่ฟิลเตอร์นะฮะ ตัวเนี้ยมันอุดตันนะครับ ต้องถอดออกมาล้างทำความสะอาด ฟิลเตอร์ตัวนี้มันอยู่ตรงไหน นี่อยู่ตรงนี้นะฮะ ชุดทางน้ำเข้าเนี่ยมันจะมีเป็นเกลียวตัวเนี้ย เห็นไหมฮะ เป็นเกลียวตัวเนี้ย มันทำหน้าที่ในการรับน้ำจากสายน้ำดีจากท่อประปาเข้าไปที่ตัวชุดทางน้ำเข้านะฮะ แล้วก็เอาไปไว้ในแทงค์หม้อน้ำนะครับ ปัญหาที่มันไหลเข้าแทงค์ช้า เพราะว่าไอ้ตัวชุดฟิลเตอร์เนี่ยมันตันนะฮะ มันตันจากพวกเศษหิน เศษทราย เศษสนิมน้ำ ตะกันตะกอนต่างๆ มันเลยทำให้ไหลเข้าไปในแทงค์หม้อน้ำช้า วิธีการแก้ไขปัญหานะฮะ เราก็ใช้คีมนะครับ เนี่ยหนีบแหย่เข้าไปในรูแล้วก็ดึงปึ๊ดนะฮะ ดึงแรงๆ ดึงมันออกมาเสร็จ นี่ล้างทำความสะอาดนะฮะ นี่นะฮะ ล้างเคาะเคาะเคาะล้างทำความสะอาด อันนี้นะออกนิดหน่อย แต่นี่ที่ผมล้างไปอยู่ข้างในเต็มเลยนะ เป็นสนิมจากท่อเหล็กกัลวาไนซ์นะฮะ พอเราเคาะล้างทำความสะอาดเสร็จเราก็ใส่กลับเข้าไปนะฮะ ใส่ฝั่งไหนก็ได้นะฮะ มันไม่ได้บ่งบอกว่าจะฝั่งไหนเข้านะฮะ ก็คือวิธีการก็ล้างสะอาดเสร็จก็ใส่เข้าไปนะฮะ ใส่เข้าไปประมาณนี้
นี่แหย่เข้าไปในรูนี้ แหย่เข้าไปแบบนี้นะฮะ กดให้แน่นนะฮะ แล้วก็ขันสายน้ำดีเข้านะ ขันสายน้ำดีเข้า
เปิดน้ำ เปิดวาล์วก็น้ำเข้าแทงค์ได้ปกตินะครับ โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ จบแน่นอนเรื่องน้ำไหลเข้าแทงค์หม้อน้ำช้านะครับ โอ้โห โคตรเหนื่อยเลยครับวันนี้ครับ สี่ตัวรวดครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ